สวัสดีค่ะ ช่อง Sawitta Chanle วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมา อัน นึ่งอัน ติ่มซำ นึ่งไอ้เกี๊ยวหมู กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ว่าซั่นว่า ไปซื้อหม้อมานี่ข้อยว่าอ้วน ข้อยอ้วนขึ้นกว่าเก่าคักๆ อยากกินหยังก็ได้กินแหมพี่น้อง หลังจากที่หม้อเราเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย เฮาก็ใส่ถาดอันนี้ลงไป แล้วก็ใส่แนวนึ่งลงไป แล้วเราก็หยิบไอ้นี่ ไอ้อิหยังเกาะ นี่แหม เกี๊ยวนี่แหม เกี๊ยวนี่เฮาก็เอาลงไป เพราะว่าจริงๆ เฮาบ่ต้องใส่อันถาดอันนี้ก็ได้ เพราะว่าถาดอันนี้มันไว้รองสำหรับเวลาเฮานึ่งผัก เพราะฉะนั้นก็คือเฮาสิหยิบใส่แต่อัน ไอ้เนี่ย เกี๊ยวนี่อย่างเดียว เฮาก็เอาเกี๊ยวมาวาง ปกติแล้ว เวลาอยากกินเกี๊ยวนี่ หนูสิเอาลวกใส่กับอัน ไอ้หม้อหุงข้าว มันกะรสชาติที่ว่าหมูมันสิหวานๆ จั่งซี้ มันกะบ่ได้ เพราะว่าหม้อหุงข้าวมันดูดน้ำออกหมด บัดทีนี้เฮาก็เลยได้หม้อมาใหม่เนี่ย เฮาก็เลยมีโอกาสได้นึ่งแบบติ่มซำเลยจ้ะ นึ่งแบบติ่มซำ เฮาก็สิได้รสชาติของไอ้เนื้อหมู นี่จ้า หลังจากที่เฮาใส่หมูเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดฝา รอประมาณสัก 10 นาที กะว่าหมูสุก เฮาก็เอาออกมากินได้เลยจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูแบบง่ายๆ มาให้เบิ่งในหม้อวิเศษของเฮา ว่าสิลดความอ้วน สงสัยสิอ้วนหนักกว่าเก่าละคิดว่า ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาไปฟิตเนสอยู่เนาะ เฮาก็ค่อยๆ ลดเอาละ อยากกินหยังเฮาก็กินไปเลยนะคะ กินให้มันอิ่มละ มีความสุขในการกินว่าซั่นว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะว่ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า เดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูนะคะว่าสุกหรือยัง โอ้ ร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะมาพลิกดูนะคะว่า สุกหรือยัง น่าจะสุก นุ่มๆเลยนะคะ อุ่นกินอยากกินร้อนๆเราก็ได้กินนะคะ เนี่ย โห น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำจิ้มนะคะ จากที่สุกแล้วนะคะ เราก็จะมากินกับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มไก่นะคะ เนี่ย แล้วก็เทน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็มากินกันเลยจ้า อร่อยหรือเปล่า อร่อยแค่ไหน กินร้อนๆเลยนะคะ แซ่บ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
ติ่มซำคำ ตาสวดว่าซั่นเขาเจ้าว่า
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I
คลิป นี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
like having you around.
ช่อง Sawitta Chanle ก็
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยว เรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรกินอีกนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady.